Om Shanti วันนี้วันที่ 27 เดือนมิถุนายน ปี 2025 เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานเวลาของลูกนั้นมีค่ามากๆ อย่าได้สูญเสียมัน อยู่กับเรื่องซึ่งไร้ประโยชน์ คำถาม สีหมัดอะไรที่ลูกๆได้รับจากพ่อ เพื่อที่ลูกๆนั้นจะเปลี่ยนตัวลูกเองจากมนุษย์ให้เป็นเทพได้ คำตอบข้อที่หนึ่งลูกๆ เมื่อลูกๆกำลังจะเปลี่ยนจากมนุษย์ให้เป็นเทพ ลูกจะต้องไม่มีธรรมชาติปีศาจชนิดใด ข้อที่สองอย่าได้โกรธกลับใคร ข้อที่สามอย่าได้ทำให้เกิดความทุกข์กับใคร ข้อที่สี่อย่าได้ฟังสิ่งซึ่งไร้ประโยชน์ สีหมัดของพ่อก็คืออย่าได้ยินปีศาจ สาระของคุณธรรมจุดแรก อย่าได้ให้สิ่งใด นอกจากความรู้นี้ปรากฏออกมาจากปากของลูก อย่าได้ฟังการนินทา ให้อัญมณีของความรู้นี้เท่านั้น ไม่ใช่หินที่จะออกมาจากปากของลูกตลอดเวลา จุดที่สองพร้อมกับการทำงานรับใช้ ให้อยู่ในการแสวงบุญแห่งการจดจำและรักษาตัวลูกเองให้เป็นอิสระจากความเจ็บป่วย อยู่ในความซาบซึ้งและความสุขว่า ลูกนั้นได้พบพระเจ้าท่านเอง ผู้ที่เป็นสัญญาแพทย์อันเป็นนิรันดร์ดั้งเดิมแล้ว ผู้ที่จะทำให้ลูกเป็นอิสระจากความเจ็บป่วยถึง 21 ชาติ พรขอให้ลูกนั้นเป็นผู้เพียรพยายามอย่างจริงจัง ผู้ที่ทำตามพ่อในทุกๆการกระทำและให้การตอบสนองของความรัก ลูกนั้นทำตามคนผู้ที่รักได้โดยอัตโนมัติ ให้จดจำที่จะถามตัวลูกเองอยู่เสมอว่า ฉันได้ทำตามพ่อในการกระทำที่ฉันแสดงไหม ถ้าไม่แล้วให้หยุดที่นั่น โดยการลอกเลียนพ่อ ลูกนั้นก็จะกลับมาทัดเทียมกับพ่อได้ ดังเช่นที่ลูกนั้นใช้กระดาษคาร์บอน ที่จะลอกเลียนหรือก๊อปปี้ ในหนทางเดียวกันให้ใช้กระดาษแห่งความใส่ใจ และลอกเลียน หรือก๊อปปี้นั้นก็จะถูกทำขึ้นมาได้ เพราะเดี๋ยวนี้เป็นเวลาที่จะมาเป็นผู้เพียรพยายามอย่างจริงจัง และทำตัวลูกเองให้เต็มในทุกๆพลัง ถ้าลูกไม่สามารถทำตัวลูกเองให้เต็มแล้ว จงเอาการช่วยเหลือจากบางคน มิฉะนั้นถ้าลูกนั้นทำมันก็จะ สายเกินไปแล้ว คติพจน์ ผลของความพึงพอใจคือความสุข และโดยการอยู่อย่างมีความสุข คำถามทั้งหมดของลูกก็จะจบลงได้ อัจฉะ โอมชานติ